สวัสดีค่ะกลับพบกับช่องของมิ่งกันแล้วนะคะ วันนี้เมมี่จะมารีวิวเจ้าแมวน้อย วันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ เจ็ดกรกฎาคมนะคะก็ ไม่รู้ใจดีคนนึงเขาจะเอาหมามาให้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ก็จะได้ประมาณตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยค่ะ ก็ ก็เลยจะมาอัดคลิปลง YouTube ว่า จะรีวิวน้องเหมียวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้าเหมียวน้อยตัวเดิมแน่นอน ใช่ไหม มันมี่ก็เอาปลอกคอมาใส่แล้วเห็นไหม ให้พี่ใหม่ลองโชว์แบบดิโชว์แบบ <laughs> ท้องอยู่ใช่ไหม ก็มันท้องอยู่นะคะ ก็ ก็ไม่อยากแบบไปอุ้มอะไรมันมากก็เดี๋ยวกลัวมันจะแทงนะคะตัวนี้มันยืดแบบน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย
นั่งแล้ว
เห็นไหม
เห็น สะบัดหางด้วยนะคะ
นี่ค่ะมาอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่เลย เขาน่ารักไหม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากดูสิ สำหรับวันนี้นะคะเมมี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และรักคลิปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย